สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊พัดก็มีแนวทางเนาะค่ะ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เป็นแนวทางของฮานอยเนาะค่ะเนาะ รวยรายวันเด้อค่ะเด้อ ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ก่อนเฮาจะไปเบิ่งฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ แนวทางมื้อนี้เฮามาเบิ่งมื้อวานก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ให้กับทางช่องเจ๊พัดแล้วก็บ่าวเสแชนแนลเด้อค่ะ เฮาก็เบิ่งกันไปยาวๆเนาะค่ะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ นี่ เมื่อวานนี้เจ๊พัดเน้นเนาะค่ะ เน้นพิเศษเนาะค่ะเนาะ สำหรับเมื่อวานนี้เน้นพิเศษที่เลข 9 เนาะค่ะเนาะ เน้นพิเศษที่เลข 9 แล้วก็วางให้ 9 กับ 2 เนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูด 9 กับ 2 เนาะค่ะ แต่ว่า 2 ปกติมันมา VIP เนาะค่ะเนาะ มันมาที่ 42 เด้อค่ะ แต่ว่า 9 นี่มาตรงเนาะค่ะ พิเศษที่ 89 เจ๊พัดให้ไป 98 เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ สำหรับมื้อวานเนาะค่ะเนาะ นี่สำหรับมื้อวาน 9 กับ 2 เนาะค่ะ 9 เข้าพิเศษนี่เนาะค่ะ เข้า 89 เข้าตัวเจาะเนาะค่ะเนาะ 89 98 เนาะค่ะเนาะ เลขเจ๊พัดนี่กลับได้เด้อค่ะ ต้องกลับเด้อค่ะ เลขเจ๊พัด เพราะว่าเลขสูตรเจ๊พัดนี่กลับไปกลับได้เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ ตัวมื้อวานนี่ค่ะ สำหรับฮานอยมื้อวานนี่เด้อค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ เฮาก็จะมา เจ๊พัดจะมาวิเคราะห์ให้ฟังก่อนเนาะค่ะเนาะ จักนิดหนึ่ง มื้อนี้มีลาวพัฒนานำ ลาวนี่บ่เข้าเด้อค่ะเด้อ ก็ว่าอยู่ 2 มันสิมา เบิ่งดาวมันจะมาล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ ดาวมันมักจะมาก่อน นี่ประมาณนี้ เฮามาเบิ่งวิเคราะห์เนาะค่ะ มื้อนี้สำหรับพิเศษเด้อค่ะ มื้อนี้พิเศษนี่เจ๊พัดบ่มั่นใจปานใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับพิเศษเนาะ กะบ่มั่นใจปานใดเด้อค่ะ แต่ว่าลัคนามันอยู่กลางๆค่ะ ระหว่างเลข 9 เนาะค่ะเนาะ ระหว่างเลข 9 กับเลข 0 เด้อค่ะเด้อ มันอยู่ที่ 22 องศาเนาะค่ะ เลข 9 อยู่ 21 เลข 0 อยู่ที่ 23 ระหว่างเลข 9 กับเลข 0 เนาะค่ะ ฮานอยพิเศษเด้อค่ะเด้อ ก็เลยบ่เน้นย้ำให้เนาะค่ะ 4994 เด้อค่ะ พิเศษนะ 4994 องศามันตรงซึ่งเวลาเลขล่างเนาะค่ะ องศาตรงที่ 4994 พิเศษเลขล่างเนาะค่ะเนาะ เลขล่างพิเศษ 4994 ลัคนาเวลามันตรงตัวนี้เนาะค่ะเนาะ แต่เจ๊ภัทรก็จะบ่ได้เน้นให้เด้อค่ะ เจ๊ภัทรจะเน้นเฉพาะที่ว่าดาวมันได้อีหลีเนาะค่ะ 1661 นี่ตามไว้เด้อค่ะ ตามประมาณมื้อสองมื้อ 1661 เนาะค่ะเนาะ 1661 ตัวเดียวนี่ ตามไว้เด้อค่ะ เพราะว่าองศาเพิ่นค่อนข้างจะตรงกันเนาะค่ะเนาะ รอแต่ว่ามาฮอดตำแหน่งมื้อใดเนาะค่ะ มาถึงตำแหน่งเวลามื้อใดคือออกมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลข 6116 นี่เนาะค่ะ ตรงกันเหลือเกิน ตรงกันอีหลี ยิ่งยาวเลยค่ะ อาจจะถึงรัฐบาลไทยเลยก็บ่จัก ยาวเหลือเกิน สำหรับเลข 1661 เป็นคำนวณเนาะค่ะ ตามวางลัคนา แต่ว่าเลขจะมาบ่มาเจ๊ภัทรบ่รู้เด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ อีกตัวหนึ่งที่โดดเด่นก็ ลัคนาก็มีเลข 5 เด้อค่ะเด้อ เลข 5 เนาะ อยู่ที่พิเศษเนาะ แต่ว่าเจ๊ภัทรก็บ่นี่ มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ภัทรก็จะไปเน้นที่ปกติกับ VIP เนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้มาให้เฮาเด่นทุกเทิงสามนอยเด้อค่ะ มันบ่แม่นคำนวณตัวเลข มันเป็นเวลาของดวงดาวเนาะค่ะ เวลาเพิ่นขยับจั่งซี้ มันตำแหน่งที่เพิ่นอยู่จะโดดเด่นบ่เด่น บางมื้อก็บ่มีเด่น ก็เฮาก็จับยากเนาะค่ะ ค่อนข้างจะจับยาก ดวงดาวเนาะค่ะ สำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ แต่ว่าเจ๊ภัทรเขียนให้คือพิเศษ 9 แต่ว่าก็บ่ได้ว่ามั่นใจปานใดเนาะค่ะ ดวงดาวค่อนข้างจะบ่โดดเด่นเท่ามื้อวานเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า 5 กับ 9 นี่เนาะค่ะ แต่ว่าบัดนี้เจ๊ภัทรมาวางปกติให้ที่เลข 5 เด้อค่ะเด้อ ปกติวางให้ที่เลข 5 กับ 2 เด้อค่ะ 5 กับ 2 เนาะค่ะเนาะ 5 กับ 2 จับคู่ให้ก็คือ 25 35 75 เนาะค่ะเนาะ สำหรับหลัก 5 เนาะค่ะ 25 กับ 2 นี่ก็โดดเด่นเด้อค่ะ ปกติ 2 กับ 5 เนาะค่ะ แต่ว่าเจ๊ภัทรเลือก 5 เนาะค่ะ คือเฮาต้องเลือกตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ เวลาฮานอยปกติเด้อค่ะเด้อ พิเศษมื้อนี้ค่อนข้างจะบ่โดดเด่นเนาะค่ะเนาะ บ่มั่นใจปานใดเนาะค่ะ เจ๊ภัทรจับคู่ให้คือ ปกติโดดเด่นอยู่ที่ 5 กับ 2 จับคู่ให้ 25 35 75 เด้อค่ะเด้อ เลขสามตัวคือ 235 เนาะค่ะ กับ 1661 นี่ ซื้อถิ่มไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเดียว ซื้อถิ่มไว้ตลอด ทุกนอย เพราะว่าดาวตัวนี้มันกอดกันลุมมุมอยู่ บ่มามื้อหนึ่งก็ต้องมามื้อหนึ่ง ที่นี่เนาะค่ะเนาะ มาที่ VIP เด้อค่ะ มื้อนี้มั่นใจที่ VIP เนาะค่ะ ฟันเลข 3 ให้เนาะค่ะเนาะ มั่นใจมื้อนี้ VIP ฟัน 3 ให้เด้อค่ะเด้อ VIP เด้อ แต่ละมื้อก็จะดาวจะเด่นบ่ แล้วแต่ว่าเพิ่นสิไปอยู่พิเศษ ปกติ VIP เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มั่นใจที่ VIP วิ่งรูด 3 เนาะค่ะเนาะ VIP วิ่งรูด 3 เด้อมื้อนี้ มั่นใจด้วยองศาตรงเนาะค่ะเนาะ องศาตรงมาก 3993 เด้อค่ะ แต่ว่าเจ๊ภัทรบ่ได้เขียนให้เนาะค่ะเนาะ 3993 นี่โดดเด่นเด้อค่ะเด้อ 3993 3553 บ่ได้เขียนให้เด้อ แต่ว่าโดดเด่น 3443 43 มีอยู่ในนี้อยู่ ทศมลักษณ์ตรงที่เลข 4 เด้อค่ะ ภูมิปาโลเป็นศุภะ 4774 เนาะค่ะเนาะ 4774 มันจะประมาณนี้เนาะค่ะ อยู่ที่ราศีมังกร ราศีมังกรซึ่งมีดาวเลข 7 เนาะค่ะเนาะ ภูมิปาโลเป็นดาวเลข 4 เด้อค่ะ ศุภะกับเลข 7 เนาะค่ะเนาะ 4774 นี่ก็น่าสนใจเนาะค่ะ สำหรับฮานอย VIP ทศมลักษณ์ตรง องศาตรงอยู่ที่เลข 4 แต่ว่าลัคนาตำแหน่งเวลาออกตรงอยู่ที่เลข 3 34 43 เจ๊ภัทรจับให้คือ 03 34 แล้วก็ 37 เนาะค่ะ อีกตัวหนึ่งก็โดดเด่นมากๆ คือ 39 เด้อค่ะเด้อ 3993 เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ เบิ่ง นี่ วันที่ 21 ตุลา 65 เด้อค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะ เจ๊ภัทรก็บ่รู้คือกันว่าเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าชื่นชอบก็ตาม บ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางฮานอย ฮานอยวันนี้เด้อค่ะ รวยรายวัน พิเศษนี่ให้ 9 แต่ว่าก็บ่ได้เน้นปานใดเนาะค่ะ บ่มั่นใจ ดาวบ่โดดเด่นปานใดเด้อค่ะ เลข 9 เจ๊ภัทรเลยจับที่ 5 กับ 3 เนาะค่ะ 5 กับ 3 เน้นที่ปกติ แล้วก็ VIP เนาะค่ะ 5 กับ 3 นี่เน้นที่ปกติ แล้ว VIP มั่นใจก็คือเลข 3 เด้อค่ะ ฟัน 3 รูด 3 วิ่ง 3 เนาะค่ะ สำหรับ VIP 3993 บ่มีในนี้ แต่ว่าโดดเด่นเด้อค่ะเด้อ 3993 บ่ได้เขียนให้เด้อค่ะ โดดเด่น ย้ำให้แล้วเด้อค่ะ สำหรับ VIP เด่นวิ่งรูดที่ 3 เด้อค่ะ มั่นใจ VIP เนาะค่ะ มื้อนี้ มื้อวานนี่มั่นใจที่พิเศษเนาะค่ะ ที่เจ๊ภัทรเขียนให้นี่บ่ได้ว่ามั่นใจทุกตัวเด้อค่ะ ดาวมันเด่น แต่ว่าบ่ได้โดดเด่นปานใดคือเลข 9 ตรงนี้เนาะค่ะ แล้วตรงนี้ก็เลข 5 กับเลข 3 นี่ค่อนข้างจะเด่นอยู่ แต่ว่าเลข 3 คือเด่นสุดที่ VIP เด้อค่ะเด้อค่ะ ย้ำให้เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางเนาะ เจ๊ภัทรก็บ่รู้เด้อว่าเลขมันจะมาตามเฮาคาดการณ์บ่เนาะค่ะเนาะ กะผู้ใดทันได้มั่นใจหรือว่าบ่นี่ เฮาก็เบิ่งๆ ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ดูๆ ไปก่อน เจ๊ภัทรก็บ่รู้ว่ามันจะมาบ่มาคือกัน แต่สำหรับมื้อวานนี่พิเศษนี่มั่นใจกะมา 9 เนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ภัทรก็มั่นใจ 3 VIP แต่บางทีมันอาจจะมาแต่พิเศษก็ได้ บางทีมันก็ยาวเลย ยิงยาวเลยคือกันเนาะค่ะ ก็ไปได้ทุกหน่วย แล้วบัดนี้เฮามาเบิ่งลาวพัฒนาเด้อค่ะ ลาวพัฒนานี่ มันดาวเด่น เจ๊ภัทรเว้ามื้อนั้น 6 กับ 2 เนาะ ก็ 2 มา สองจิตสองใจเนาะค่ะเนาะ ว่าจะให้ 2 หรือให้ 6 มื้อนั้น เจ๊ภัทรจะเลือกตัวเดียวเด้อค่ะ ส่วนจะถูกบ่ถูกนะบ่รู้เนาะ มื้อนี้มันเด่น 5 กับ 2 แหม ลาวพัฒนามื้อนี้เนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อนี้เด่น 5 กับ 2 มันก็สิเป็นคือจั่งฮานอยมื้อกี้เนาะค่ะเนาะ 5 มันมาตรงที่ทศมลักษณ์เนาะค่ะ ทศมลักษณ์ แต่ว่าตำแหน่งนี่เทวีเป็นกัมมะนี่บ่ตรง ถ้าเกิดว่าตำแหน่งดาวพฤหัสนี่ ที่อยู่ที่ 6 องศานี่ ถ้าเกิดมาตรงกับทศมลักษณ์แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นราชา เป็นลาภะจั่งซี้ เจ๊ภัทรฟัน 5 ล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันบัดมาเป็นเทวีเป็นกัมมะ บัดเป็นเลข 8 เนาะค่ะเนาะ ตำแหน่งดาวอยู่เลข 5 แต่ว่าเทวีกัมมะนี่เลข 8 เด้อค่ะเด้อ หรือว่ามันจะมา 5885 เนาะ อันนี้ก็ฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หรือว่ามันอาจจะมา 5885 เจ๊ภัทรเคยจับแบบนี้ก็เข้าเด้อค่ะ ก็เข้าคือกัน แต่ว่าองศาเวลาออก ลัคนาเวลาเลขออก มันไปตรงอยู่ที่เลข 2 เด้อค่ะ หรือว่า 2 ผ่านไปแล้วอาจจะมาบ่มาอีก เจ๊ภัทรบ่รู้เนาะ แต่ว่านี่เจ๊ภัทรจับดาวองศา เจ๊ภัทรก็ต้องให้องศาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่รู้ล่ะ เฮาเฮ็ดสูตรนี้ เฮาก็ต้องเอาสูตรนี้ แต่ว่าใจก็สองจิตสองใจเนาะค่ะเนาะ เจ๊ภัทรก็ฟัน 2 ไปโลด ฟัน 2 เลยเด้อค่ะเด้อ มาบ่มากะ เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบก็จั่งตามเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะเด้อ เจ๊ภัทรก็บ่รู้คือกันว่าเลขมันจะออกตัวใดเนาะ เจ๊ภัทรก็สิฟันให้ตัวนี้ เพราะว่าลัคนามันตรง ก็มีบางครั้งนะ มันจะ แต่ว่าทศมลักษณ์อันนี้คือมันตรงสองตัว ลัคนาตรงที่เลข 2 16 องศาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลข 5 นี่ตรงที่ทศมลักษณ์เนาะค่ะ ทศมลักษณ์นี่คือตรงที่ 06 6 องศาอยู่ที่ดาวพฤหัสเด้อค่ะเด้อ ที่มันตรงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าภูมิปาโลเป็นตนุได้แก่ดาวเลข 4 เนาะค่ะเนาะ เทวีเป็นกัมมะนี่ก็ดาวเลข 8 ถ้าเฮาจับวนๆเวียนๆอยู่นี่ถืกค่ะ มันจะถืกอยู่ แต่ว่ามันก็จะได้หลายตัวกว่านี้ ก็จะสับสนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าดาวเลข 2 เฮาเบิ่งในนี่บ่โดดเด่น แต่ว่าคันเฮาไปเบิ่งเส้นดาวเนาะค่ะเนาะ มุมดาวศูนย์รังสีนี่ มันจะเด่นที่ 126 เนาะค่ะเนาะ 126 นี่ 1661 ก็อย่าถิ่มเด้อค่ะ 1661 เป็นองศาตรงแล้วลัคนาสวยมากเลย ลัคนามันจะตรงสวยมากเลย มันก็จะได้ 126 เนาะค่ะเนาะ เจ๊ภัทรกะ เอา นี่แหละค่ะ เฮาสรุปเลย ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาเจ๊ภัทรวิ่งรูดที่ 2 รอง 5 เด้อค่ะ ฟันที่เลข 2 25 27 28 นะคะ เน้นที่ 25 แล้วก็ 28 ส่วนอีกสองตัวน่ะคือ 57 กับ 16 เด้อค่ะเด้อ นี่เนาะค่ะ ลาวพัฒนาเด้อค่ะ วิ่งรูดที่ 2 รอง 5 เนาะค่ะ ฟันเลข 2 เด้อค่ะเด้อ 25 27 28 เนาะค่ะ เน้น 25 กับ 28 เนาะค่ะ แล้วก็ 57 กับ 16 เด้อค่ะ สำหรับเลขลาวพัฒนามื้อนี้เนาะค่ะ กะให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ เจ๊ภัทรก็บ่รู้เนาะค่ะ ว่าเลขจะออกตัวใด กะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขลาวมันบ่เข้ามาหลายมื้อแล้ว มันเป็นแบบว่ามันออกนำก้นไหมคะ มันออกนำก้น มื้อนี้ก็ถ้าแม่นเบิ้ลเนาะ มันบ่น่าจะเบิ้ลหลังคือเมื่อกี้หรอก บ่น่าเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง น่าจะอยู่ตรงกลางคืองวด 667 นะคะ จะประมาณนั้น แต่เฮาบ่รู้ว่าตัวใดจะมา ระหว่าง 44 ก็มีอยู่ที่เลข 2 นี่แหละค่ะ มันจะออก มันมักออกนำก้น เลขเจ๊ภัทร 1661 นี่สวยๆ ได้ลัคนาซ้ำ แต่ว่ามันก็ออกไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามันสิมาอีกบ่ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แนวทางก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคดีเด้อค่ะ ถืกมื้อนี้ ถืกยาวๆเลยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ